สวัสดีครับ ผมอาจารย์จินดา อาจารย์ประจำแผนกช่างยนต์ วันนี้จะมาสอนวิชาเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ ติดตามรับชมพร้อมกันครับ วันนี้เราจะมาทำการตรวจสอบแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ในรถยนต์ไฮบริด เนื่องจากรถจอดระยะเวลานาน จึงทำให้ไม่สามารถเปิดระบบการทำงานของรถได้ มาดูวิธีการตรวจสอบกันครับ ขั้นตอนการปฏิบัติงาน ทำการเปิดฝาครอบแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ขึ้นมา ขั้นต่อไปเราจะใช้เครื่องมือพิเศษแบตเตอรี่ tester รุ่นร้อน บี เอส ที แปดหกศูนย์ ในการวิเคราะห์การทำงาน โดยเราจะใช้ปากสีแดงคีบที่ขั้วบวก และสีดำคีบที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ครับ เมื่อเราคีบขั้วแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปให้ทำการกดปุ่มโอเค เราจะเข้ามาสู่หน้า main menu ให้เราทำการเลือกการตรวจสอบ โดยเลือกที่ battery test และกดโอเค ขั้นต่อไปเราทำการเลือกชนิดของแบตเตอรี่ โดยชนิดของแบตเตอรี่ที่เราใช้งานเป็นชนิดแบตตะกั่วกรด ให้เราเลือกไปที่ Regular Fruit และกดโอเคหนึ่งครั้ง ขั้นต่อไปทำการเลือกสัญญาณ Input ของ ซี ซี เอ กดโอเคหนึ่งครั้ง และทำการปรับค่าไปที่ค่าของ ซี ซี เอ แบตเตอรี่ลูกนั้นๆ ซึ่งแบตเตอรี่ลูกนี้ค่า ซี ซี เอ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ซี ซี เอ ให้เราทำการเลือกขึ้นไปที่ สี่ร้อยห้าสิบ ซี ซี เอ นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มโอเคหนึ่งครั้ง เครื่องมือจะทำการทดสอบการทำงาน ขั้นต่อไปเมื่อเครื่องทำการทดสอบการทำงานเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ค่าออกมาที่หน้าจอแสดงผล ซึ่งค่าที่ได้ตอนนี้ค่า เอส โอ เอช อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอส โอ ซี อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แรงเคลื่อนอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดสาม โวลต์ ค่า ซี ซี เอ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ซี ซี เอ สรุปผลการทดสอบแบตเตอรี่ลูกนี้ ต้องทำการ replace หรือทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ ขั้นต่อไปถ้าหากเราต้องการปริ้นค่าที่ได้ออกมา ให้เราทำการกดปุ่มโอเค ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ